เดี๋ยวก่อน คุณกำลังโยนของมีค่าลงถังขยะอยู่หรือเปล่า รากผักชีไม่ใช่ขยะ หมอยาบอกว่าต้มดื่มช่วยขับของเสีย ถึงขั้นถูกพูดถึงเรื่องโลหะหนัก จริงหรือมั่ว คลิปนี้มีคำตอบ อย่าเพิ่งเลื่อน
น้ำต้มรากผักชี ได้ยินกันบ่อยใช่ไหมครับ บ้างเขาว่าเป็นยาดีช่วยล้างพิษในร่างกาย บ้างเขาว่า เอ มันจริงหรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยแคะแกะเกากันให้ถึงแก่นเลยว่าสรรพคุณที่เขาว่ากันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่ความเชื่อกันแน่ คือปกติเวลาเราทำกับข้าวกันเนี่ยนะฮะ พอได้ผักชีมาปุ๊บ ล้างล้างล้างแล้วก็หั่นฉับ รากนี้โยนทิ้งถังขยะไปเลยใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าในตำรับยาโบราณของไทยเราเนี่ยนะ ไอ้เจ้าส่วนที่เราทิ้งไปเนี่ยแหละ เขาบอกว่ามันคือของดีที่สุดเลย เอาละครับ แล้วทำไมจู่ๆไอ้รากผักชีที่เราไม่เคยสนใจเนี่ย มันถึงกลายเป็นกระแสขึ้นมาได้ล่ะ เขาว่ากันว่ามันทำอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ ก็หลักๆที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ เลยนะฮะ ก็จะมีเรื่องช่วยขับปัสสาวะช่วยร่างกายกำจัดสารพิษ ลดการอักเสบ แล้วก็ไปช่วยบำรุงตับไตด้วย โอ้โห ฟังดูดีเลยทีเดียว แต่ไอ้ที่พีคที่สุดเลยนะฮะ ที่ทำให้คนฮือฮากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย คือคำกล่าวอ้างที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลย เขาบอกว่ามันเป็นตัวช่วยล้างพิษโลหะหนัก หรือที่เรียกว่า chelation ได้เลยนะโห อันนี้เรื่องใหญ่แล้วครับ มันคือการเอาสารเข้าไปจับโลหะหนัก แล้วดึงออกจากร่างกายเราเลยนะ นี่แหละครับคำถามใหญ่ของเรื่องนี้เลย ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราต้องมาแยกแยะกันหน่อย มาสืบกันให้รู้เรื่องไปเลยว่า ระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องที่เขาว่ากันมาเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ เราจะดูข้อมูลกันแบบชัดๆ ไปเลย โอเคคำถามแรกเลย ที่เขาว่ากันว่า ดื่มน้ำต้มรากผักชีแล้วจะช่วยให้ฉี่คล่องขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ เอ๊ะจริงไหมเนี่ยคำตอบคือ จริงครับ แต่ต้องวงเล็บไว้ตัวโตๆเลยนะ ว่ามันเป็นการออกฤทธิ์แบบอ่อนๆเท่านั้นนะครับ คือตามตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยรากผักชีมันมีสรรพคุณช่วยขับลม แก้ร้อนใน แล้วก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะได้จริง พอร่างกายเราขับปัสสาวะได้ดีขึ้น มันก็เหมือนช่วยระบายของเสียที่ละลายในน้ำออกไปได้ดีขึ้น ก็ประมาณนั้นแหละครับ เอ๊ะแล้วทำไมแค่รากไม้ธรรมดาธรรมดามันถึงทำแบบนั้นได้ล่ะ ก็เพราะว่าในรากผักชีเนี่ยนะฮะ มันมีสารสำคัญอยู่หลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นสารกลุ่มฟีโนลิก ฟลาโวนอยด์พวกนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ซึ่งมันก็เลยไปช่วย support การทำงานของตับกับไตเรา ซึ่งเป็นเหมือนโรงงานกำจัดของเสียหลักของร่างกายเรานั่นเองครับ เป็นการช่วยทางอ้อมๆอะนะ เอาละครับ มาถึงคำถามที่ทุกคนรอคอย ประเด็นที่พีคที่สุด เรื่องล้างพิษโลหะหนักเนี่ย ตกลงว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริง มาฟังกันครับ อันเนี้ยต้องขอพูดกันแบบตรงๆ ชัดๆ เลยนะครับว่า ณ ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานหรืองานวิจัยในคนนะครับ ที่มายืนยันฟันธงได้ว่า การดื่มน้ำต้มรากผักชีเนี่ยจะสามารถขับโลหะหนักออกจากร่างกายได้โดยตรง แบบที่ยาทางการแพทย์เขาทำกัน แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดประเด็นไปครับ เพราะมันมีมุมที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน คือถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานในคนนี่นะ แต่งานวิจัยในห้องแลบเนี่ยเขาพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในผักชี มันสามารถเข้าไปจับกับโลหะหนักบางชนิดได้ และก็อาจจะช่วยลดความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากพิษของโลหะพวกนั้นได้ พูดง่ายๆก็คือ มันอาจจะไม่ใช่ยาล้างพิษโดยตรง แต่เป็นเหมือนตัวช่วยลดผลกระทบจากพิษมากกว่าครับ โอเค พอเราเคลียร์กันไปแล้วว่าอะไรจริงอะไรยังไม่ชัดเจน ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าเกิดใครยังสนใจอยากจะลองใช้ประโยชน์จากรากผักชีดู เราควรจะทำยังไงให้มันง่าย และก็ปลอดภัยที่สุด วิธีทำนี่ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เอารากผักชีมาสัก 5-7 ราก ล้างให้สะอาดเอี่ยมเลย แล้วก็ทุบๆ พอให้มันแตกๆ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดลงไป ประมาณแก้วหนึ่งหรือแก้วครึ่ง แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ ต้มไปเรื่อยๆสัก 10-15 นาที เสร็จแล้วก็รินดื่มตอนอุ่นๆ แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะ คือไม่ควรดื่มเกินวันละ 1 แก้วนะครับ ย้ำว่าวันละแก้วก็พอ แล้วก็นี่เลยครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดข้อควรระวัง อันนี้ต้องฟังดีๆเลยนะฮะ คือไม่ควรดื่มแบบเข้มข้นจัดๆ หรือว่าดื่มต่อเนื่องกันทุกวันเป็นเวลานานๆ แล้วถ้าใครที่เป็นโรคไต หรือว่ามีความดันโลหิตต่ำอยู่แล้ว อันนี้ควรเลี่ยงไปเลยนะครับ เช่นเดียวกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่านี่คือสมุนไพรทางเลือกเป็นตัวช่วย ไม่ใช่ยารักษาโรค จะเอามาใช้แทนยาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เราจะมาขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยว่า สุดท้ายแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของรากผักชีเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ มาดูสรุปในตารางนี้กันเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เรื่องช่วยขับปัสสาวะ อันนี้จริง แต่เป็นฤทธิ์แบบอ่อนๆนะครับ ส่วนการบำรุงตับไต ก็ถือว่าช่วยได้ทางอ้อมผ่านพวกสารต้านอนุมูลอิสระ ประเด็นใหญ่เรื่องล้างพิษโลหะหนัก อันนี้คือยังไม่มีหลักฐานโดยตรงในมนุษย์ ต้องระวังนะครับ สุดท้าย การเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อันนี้ใช่เลย ถ้าเราใช้ถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นประโยคเดียวเลยนะ ก็คือ รากผักชีเนี่ยไม่ใช่ขยะที่เราควรจะตัดทิ้งไปเฉยๆ แต่มันก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาได้ทุกโรคเหมือนกัน คุณค่าของมันจริงๆ คือการเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรดีๆ ราคาถูกที่ช่วยลดภาระให้ร่างกายเราได้ ถ้าเรารู้จักหยิบมาใช้อย่างพอดี และถูกวิธีนั่นเองครับ ดังนั้น ครั้งต่อไปตอนที่กำลังจะหั่นผักชีลงหม้อ ก่อนจะตัดรากทิ้งลงถังขยะ ลองหยุดคิดดูสักนิดนึงนะครับ เพราะบางทีของดีที่เราตามหามาตั้งนาน มันอาจจะอยู่ตรงหน้าเรา เป็นสิ่งที่เรามองข้ามมาตลอดก็เป็นได้ครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ